ไม่มีทางที่จะให้ลูกค้าเรียกร้องแบบแล้วเราไม่ตอบสนองนะคะ ลูกค้าเรียกร้องมาว่าอยากดื่มกาแฟดำของปนันชิตาค่ะ ด้วยกระแสตอบรับของเอสชัวร์คอฟฟี่ที่ถล่มทลายหลายแสนกล่องในระยะเวลาอันสั้นมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราตอบสนองลูกค้าด้วยกาแฟเอสชัวร์แบล็คคอฟฟี่มาแล้วนะคะ เป็นกาแฟดำที่จริงใจมากๆเลยค่ะ การดื่มกาแฟดำอย่างเดียวเนี่ยว่าดีมากๆแล้วนะคะ เพราะว่าช่วยในเรื่องสุขภาพหลายด้านมากๆ แต่วันนี้ค่ะปนันชิตาได้ใส่สารสกัดลงไปอีกหลายตัวไม่ว่าจะเป็น L-Carnitine ชาเขียว ชาม่วง ส้มซัตสึมะ และมีสารสกัดอีกหลายตัวเลยนะคะ บอกได้เลยว่าทานดีมากๆ มากๆ ไม่รู้จะมากยังไงเลยนะคะ เราการันตีเลยว่ารสชาติกาแฟของเราอร่อยพรีเมียมเหมือนดื่มกาแฟสดๆ พรีเมียม ไม่เปรี้ยวนะคะ กาแฟคือแบบดูดีมีชาติตระกูลมากเลยทุกคนค่ะ ราคาสั่งจองสินค้านะคะทานได้ 1 เดือนอีก 10 วันราคา 790 บาทเท่านั้น เราการันตีรสชาติเลยค่ะว่าทานง่ายแล้วก็เป็นกาแฟที่อร่อยจริงใจสุดๆ